รอใส่บาตร รอใส่บาตรกันแต่เช้า ทุกวัน ยายพูนก็จะใส่บาตรทุกวัน ดอกไม้สวย คนไม่สวยเลย <laughs> คนสวย ไปหมด <laughs> สวยสวย พระก็จะมาจากวัด วัดอยู่ทางโน้น ร้านค้าก็จะอยู่ทางโน้น ยายพูนชอบไปร้านค้า ร้านพระก็จะไปวัด พอฝนไม่ตกน้ำก็ไม่ท่วม ดีเยอะเลย บ้านครัวยายพูนก็จะรกๆหน่อย ยายพูนกินเก่งก็เลยปลูกเยอะ
Wow.
หน้าบ้านก็จะมีหน่อไม้ อันนี้มันเป็นไม้ไผ่ทำคันเบ็ด โอ้ย สูงไปโน่น มันก็จะอยู่ ด้านหน้าบ้านเรานี่แหละ ดูของกินเด ดูของกินเด แม่ยิ้มแป้นเลย หน้าแม่ยิ้มได้อยู่ในร่ม เนาะทำปูนทำพื้นปูนให้อยู่ในร่มมีหลังคาเรียบร้อย แม่บอกอยู่สบายแล้ว แม่บอกไม่ต้องตากแดดตากฝนเหมือนแต่ก่อนแล้ว พระมาแล้ว พระมาแล้วอยู่โน่น อยู่โน่น มุมบ้านยายพูน ดอกไม้สวยสวย ดอกไม้สวยๆ ใครวะเนี่ย พี่แต่ ใครมานั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่กีตาร์ไหม เนี่ย ใช่กีตาร์เปล่า ฮะ แม่ไปไหนแล้ว แม่ไปไหนวะ โอ้แม่เปล่าเนี่ยใช่แม่ไหม โอ้ อันนี้ลูก อันนั้นแม่ แม่ครับรอต้าด้วยครับแม่ไปนู่นแล้ว แม่ไปนู่นแล้วไปเร็ว ไปเร็ว <laughs> ไปแล้ว นี่ต้องอ่านกับบักตาง มันมารอพระทุกมื้อเนี่ย เอ้ยกีตาร์เข้าบ้านดิ กีตาร์เข้าบ้านเร็ว นู่นน่ะนั่งตัวดำๆอยู่นั่น นั่นนะ นั่นนั่งตัวดำๆอยู่นั่นนะ เข้าบ้านเร็วไม่เข้าบ้านด่างก็จะคันอยู่อย่างนี้เลย ยายพูนงามงามมากเลย งามอะไรขนาดนี้เนาะ ดูถั่วดิสีในกล้องมันไม่สวยเหมือนสีข้างนอก เนี่ย ย้อนแสงมั้งข้างนอกเขียวเลย อ๋อเนี่ย เขียวเขียวอ่ะ อยู่ในกล้องทำไมมันเหลืองๆกล้องพังแล้วมั้ง ใช้หลายปีแล้วนี่ โพดยายพูนต้นก็น้อยฝักก็น้อย พอได้ต้มได้ปิ้ง ผักบวบน้อย เหลืองไม่เขียวไม่งาม ต่ำลงมาต่ำลงมาต่ำลงมา นี่ อันนี้สงสัยจะชอบอยู่ขี้ดินนี่ ลูกน้อยๆนี่ ย้อนแสงเลยมองไม่เห็นเลยนี่ลูกน้อยๆเขาลอกแค่แหละ แล้วก็มี เห็นไหมอยู่โน่นน่ะนู่นน่ะ บวบลูกน้อยๆบวบน้อย ข้าวโพดน้อยๆ ไม่งามอ่ะต้นน้อยเดียว ถ้าจะไปขี้เยอะไปเที่ยวอ่ะ โน่นน่ะกีตาร์อยู่โน่นน่ะ กีตาร์อยู่นี่ครับ ถ้ามาเที่ยวนี่ <laughs> มองมา มองไม่เห็นหน้าเลยไกล ในกล้องมันมองไม่เห็นน่ะ อยู่ห้างน้อยนนนะ
ตะพลขยันจังเลยดู ปลูกใหม่อีกแล้ว ฟักทอง กำลังขึ้น
เดี๋ยวดินมาใส่
อันนู้นก็งามแล้ว ได้กินลูกแล้ว ไม่ได้ฉีดยาเหลืองหมด นี่พริก นี่ต้นพริก ต้นพริก ได้กินเม็ดหนึ่งละ <laughs> ออกเม็ดเดียว อันนี้น่ะมะเขือพวง
โอ้นี่อันนี้มันเม็ดออกมาอย่างนี้ละ
นี่มะเขือพวง กำลังเป็นลูกอันนี้ก็สวนข้าวโพดข้างบ้าน อะไร
ก็จะเป็นเม็ดหล่น อยู่คนเดียวมัน
ขุดไปดิคูนไว้ เม็ดหล่นมันยังงามดี
แสดงว่ามันอยากเกิด
อันนี้บวบ เหลี่ยม เดี๋ยวพอมันโตก็ให้มันขึ้นไปในนู่น ในราวนู่น ให้มันโตก่อน บวบเหลี่ยม ปลูกใหม่อีก เดี๋ยวไปดูน้อยนาบนต้น นี่น้อยนา น้อยนา มีหลายลูกอยู่ก็ดกอยู่ ดกอยู่ยายก็เก็บไปบ้างละ นี่ลูกนี้ ลูกนี้ ตาตีมั่งละลูกนี้ เก็บไปเถอะ อึ๊บ ได้แล้ว เก็บไปได้หลายลูกแล้ว อันนี้ก็มีแต่สวนน้อยนา ยายพิงปลูกไว้ สวนน้องชาย ขยันใหญ่เลย นี่ก็กระเจี๊ยบ เจี๊ยบก็จิ้มน้ำพริกได้แล้ว
ก็สติค่าเลยลืมไป
นี่
โดนหัวค่าเลย ลืมไป
ได้3 ลูก ตาพลขยันใหญ่อยู่นั่น นี่เก็บมาได้หลายลูก กระแตก็กินไปมั่ง อันนี้เป็นรอยกระแต เตเยอะ เตกินไปแล้ว ร่วงไปก็มีลูกนึง
เอาถุงมือแม่ไปเล่น โอ้ดูมันเด็กยังกระเฉินหลงเลย โอ้ <laughs> แซ่บกินข้าวเย็นรอบสองแล้ว สอง หนูน้อยมันมาติดอีกแล้วสองตัว ติดเมื่อกี้เอง
เฮ้ยเจ้าหนูน้อย สงสัยจะหิวนะมาทีเดียวสองตัวอีกแล้ว หิวแล้วสิท่า ดูหน้าตาก่อน หน้าตาก่อนมองแบวมองแบว ดูหน้าตาก่อนว้าอย่าตกใจอย่าตกไอ้กวางต้ามีที่นั่งเล่นเนี่ย พ่อทำให้ต้านั่งดูนกได้ เสียงใครมา
เมื่อแม่มันมาขอข้าวกินน่ะ เนี่ยเดินมาหน้าบ้านเราเนี่ยมาขอข้าวกินตอนนี้มันจะมาขอข้าวกินทุกวันแหละ หิวข้าวมันบอ โอ้ยหิวข้าวมันบอเนี่ย เดี๋ยวค่อยกินเด้อเดี๋ยวเอาข้าวให้กินเด้อ
ตอนนี้ยังไม่ว่างเลย รอแป๊บหนึ่ง รู้เรื่องไหม เจ้าไก่น้อย
แม่กับพี่ต้าขี่รถเล่นเอาขี่ไป ขี่ให้พี่กวางดูเย้เห็นไหมล่ะ <laughs> นั่นน่ะฟ้าใครขี่อ้อมไปนู่นนะ ฝนจะตกแล้วฟ้ามืดแล้ว นั่นแม่กับกีตาร์ขี่รถกีตาร์ขี่รถเล่นกับแม่พอยางตา
พอแล้วฝนตกแล้ว
ฝนจะตกแล้วตาบอก
กำลังสนุกเลยแม่เอาอีกเอาอีก
พูดนะฝนจะตกแล้วฟ้ามืดเลย ฟ้ามืดเลย
เข้าบ้านแล้วแม่เข้าบ้านแล้วฝนจะตกแล้วแม่
แม่หมูตอนไปทิ้งขยะมา
ว้าว เขาบอกให้อาจจะใบ
เออ
ขอกินใบ
ไว้
ปิดประตูด้วย
ประตูก่อนเอ๊ะ